มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ภาคอยู่ที่ถนนสวนผักครับอยู่แถวตลิ่งชันในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพนี่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเมนูเด็ดเมนูพิสดารครับมีสองเมนูที่ขึ้นชื่อมากๆของที่นี่นะฮะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวส้มตำมันจะเป็นยังไงเข้าไปดูข้างในดีกว่าตามมาเลยครับไป ร้านนี้มีแต่คนสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก๋วยเตี๋ยวส้มตำทั้งนั้นเลย อุ้ยตรงนี้ก็สั่งพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่มาทานที่นี่ชอบเมนูอะไรที่สุดครับ
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงครับ
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ด้วยความที่เรายังไม่ได้ทานเลยครับพี่ช่วยอธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
อร่อยครับ ไม่ต้องเติมเครื่องเลยครับ
เปรี้ยวเผ็ดหวานมันยังไง
เปรี้ยว อร่อยมากครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงนี่ใครสั่งใครสั่งก๋วยเตี๋ยวมะม่วงตัวเล็กใครสั่งหนูสั่งเหรอเดี๋ยวให้น้องเขาลองทานดูลองชิมดูก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงว้าวคลุกก่อนเป้าคลุกก่อนเป้าปกติปรุงไหมเวลาทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวธรรมดาปรุงไหม
สำหรับ ถ้าร้านที่อร่อยอยู่แล้วก็คือจะไม่ต้องปรุงเลยแต่ถ้าบางร้านก็อาจจะต้องเติมนิดหน่อย
อือ นี่แต่ที่นี่ไม่ต้องปรุง
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่กลัวท้องเสียหรอกินแบบเนี้ยมันผิดๆแปลกๆนะมะม่วงผสมก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย
<laughs> ถ้ารสชาติอร่อยก็โอเคค่ะ
อ๋อ เห็นคนสั่งไปเยอะเนี่ยจะไม่สั่งเลยมันก็กระไรอยู่ฮะเดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่านะขอเรียกเด็กเสิร์ฟกันน้องครับน้อง พี่สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคุณพี่
เอาก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยว ส้มตำเฮ้ยพี่ถามหน่อย เจ้าของร้านอยู่ป่ะ อยู่ไหม
อยู่ครับนี่แหละคือเจ้าของร้านหล่อพิธีกรนี่ไม่เห็นเหรอ
เอานี่เจ้าของร้านเลยเนี่ย ก็เรียกน้องอยู่ตั้งนานเอาเจ้าของร้านนั่งนั่งนั่งสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เป่งเลยเห็นไหม โอ้ โอ้ยผมพี่ตุ้มครับผม
เขาบอกว่าพี่เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเมนูพิสดาร
โอ้ย
มันมีสองเมนูที่แบบเด็ดๆเลยที่ผมได้ยินคือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
จ้า
งั้นผมถามเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก่อนแล้วกัน
จ้า
เมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
จ้า
หมายความว่ายังไงพี่
เอ้ยก็ใช้เส้นแมงม่วงนะจ้า
มะม่วงเนี่ยเหรอฮะ
จ้า
มะม่วงอะไรมะม่วงดิบมะม่วงมันมะม่วงสุกมะม่วงแก้ว
โอ้โห มะม่วงดิบสิ
ดิบๆเปรี้ยวๆเนี่ยเหร้อ
โอ ยแน่นอนจ้า
แล้วใส่มาอย่างนี้เนี่ยพี่ รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะออกมาเด็ดๆเหมือนเรากินยำมะม่วงแล้วผสมกับก๋วยเตี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องไปสั่งยำมะม่วงที่ไหนที่ไหนเนี่ยมันจะไม่มันมันก็จะไม่มีเครื่องไม่มีอะไรที่นี่ two in one
ในที่ทูอินวันเลย
แยก
กินแล้วท้องเสียไหม
แน่นอนโอ้ย
เฮ้ยไม่เสีย
ไม่เสียจ้า
กินแล้วกินได้สบาย
โอ้สบาย
เมนูนี้เด็ดยังไม่พอ
จ้ายังไม่พอโอ้โหย
มีเมนูอื่นอีก ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
จ้าพี่ไม่
รสชาติเป็นอย่างไร
ปาโท กินแล้วเหมือนส้มตำเลยนะ
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนแน่นอนส่วนเรื่องราคาเป็นก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเนี่ยสี่สิบบาทครับก๋วยเตี๋ยวส้มตำสามสิบห้า
เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ
จ้า
เมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำมาดูวิธีการทำกันดีกว่าเมนูแรกเลยนะพี่
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงมีมะม่วงแล้วมีอะไรอีกครับ
มีเส้นหมี่
เส้นหมี่
ถูกต้องนี่
เอาไปลวกก่อนเอาไปลวก
แน่นอนไม่ลวกแล้วจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
ทำไมถึงต้องเป็นเส้นหมี่ใช้เส้นอื่นได้ไหมครับมันถ้าเป็นบะหมี่เนี่ยมันจะไม่เข้ากันใช่ไหม
พี่ไม่ชอบพี่ชอบข้าว
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
มันจะเข้ากันได้ดี
มันรสชาติมันจะเข้ากันได้ดี
มันจะนุ่มเหมือนแบบ เป็นปุยนุ่นมัน
อ๋อมันจะเข้ากันกับมะม่วง
อย่าให้ได้พูดอย่าให้เล่าถูกต้องแล้ว
อ่ะโอเคได้
จบเลยลวกเลยต้องทำเส้นให้มันกระจัดกระจายหยิบเส้นนี่นี่
มาพี่
ให้เข้าเรื่องเครื่องราวไปเลย
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาใส่หมดเลย
ใช่แล้วก็มีหมูหมูอะไรทำหน่อยดิ
หมูเด้ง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 
ปลาทะเลแท้เนี่ยแล้วก็มีตับหมู เนื้อหมูมีหมูสับ
ต่อไปเครื่องปรุงนะครับ
เครื่องปรุงมีน้ำตาลทรายข้าวโรยถั่วคั่วเองนะจ๊ะพริกนี้ป่นเองลองดูไหมเอาสักคำไหม
อ้ายเกรงใจ
มีน้ำคลองด้วย
น้ำปลา
เอ้ยน้ำปลาอันนี้มะนาวแท้ๆเลยอย่าลืม นางพญาเห็ดข้าว
อ่า
นี่ นี่นางพญาเห็ดข้าว
เสร็จแล้วครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเรียบร้อยอ่าเมนูต่อไปครับก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่
นี่
วัตถุดิบอย่างแรกคือส้มตำเป็นเส้นมะละกอ
ปลา ทุย ไม่ใช่เส้นมะละกอกับแครอทจ้า
กับแครอทผสมกันต้องเอาไปลวกไหมครับ
นะ โอ้ยไม่ต้องลวก
ไม่ต้องลวกเหรอ
ส้มตำบ้านใครแล้วเอาเส้นไปลวก
ตำไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องตำด้วยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าใช้เส้นหมี่เหมือนเดิม
ต่อไปเป็นลูกชิ้น
ได้ครับ
เหมือนเดิม เปิบ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ด้วย
ด้วย
ครับ
ใช่หมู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 เด้ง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 
หมูด้วย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเออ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  เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วทำไมคนถึงกินแล้วอร่อย
อ่า
รอนานไงอ๋อนี่แสดงว่าพวกพวกไอ้พวกนี้เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเลย
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เหมือนเดิม มีสูตรมีสูตรโรย
สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้านนี้เลยนะ
คิดเองทำเองอร่อยคนเดียว
เป็นสูตรของร้านเรือนแพนะ
ถูกต้องจ้าแล้วก็นี้
มะนาว
อันนี้ต้องให้เยอะหน่อยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับพี่ตุ้ม
ยัง
ยังไม่เสร็จ
ยัง
เหลืออะไรอ่ะ
โอ้โหเหลือทั่ว
อ๋อถั่วงี้ใช่ไหมครับ
นี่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 
อ๋อถั่วฝักยาว
ใช่ลืมไม่ได้เลย
ถั่วฝักยาว
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
อ้าวเมียพระรามอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มานางสีดาไง
โอ้โหได้แล้วครับคุณผู้ชมสองเมนู กินอย่างนี้เลยนะฮะ
ใส่ โนโน
มีสูตรไหมในการกิน
มีสิ
ยังไง
ต้องเอาไปคลุกเขาคลุกเขาอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ครับ
อันนี้คือโค้ก
ครับ
คนกินต้องไปตำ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 กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
มาแล้วนี่สองเมนูครับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่ ไม่มีอะไรมากครับพิธีการไม่ต้องเยอะกินอย่างเดียวมาถึงเวลากินเดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก่อนขั้นแรกต้องคลุกครับ นี่คลุกให้เนื้อเขาเขาเรียกว่าให้มันเข้าเนื้อก่อน อ่ะนี่ พร้อม ทานแล้วนะครับ มะม่วงที่เขาใช้เนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันจะกลมกล่อมเพราะว่าพอไปโดนกับมะนาวกับน้ำปลากับเครื่องปรุงแล้วก็พวกหมูพวกอะไรเนี่ยมันจะพอดีมากเมนูต่อไปก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ กติกาง่ายมากต้องคลุกก่อนเอาให้มันแต่ว่าคลุกแบบนี้ไม่เหมือนคลุกกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงนะฮะในนี้ต้องแบบคลุกแล้วก็ตำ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 มีการตำบดๆนิดนึงฮะ ให้มันได้เลิกได้ยามนิดนึง สีเหมือนกับส้มตำจริงอ่ะ หนึ่งสองสาม อืม เปรี้ยวครับใครที่ชอบทานเปรี้ยวเนี่ย หรือว่าทานรสจัดเนี่ยโอเคเลยส้มตำนี่จะโอเคมากคุณผู้ชมพอมาสั่งมาทานใช่ไหมอย่าเพิ่งกินเลย ให้มันเข้าเส้นนิดนึงน้ำมันเข้าแล้วเนี่ยมันเวลากินแล้วมันจะอร่อย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพเนี่ยนะไม่ได้มีความพิสดารแค่เรื่องของเมนูเจ้าของร้านที่เราคุยไปเนี่ยนะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันเขามีวิธีการรับแขกการรับเมนูการพูดคุยลูกค้าแต่อยากจะบอกว่ารับลูกค้าแล้วเรียกเสียงฮาได้ทุกคนเลย
ครับพี่สวัสดีครับพี่วันนี้รับอะไรดีสวัสดีครับร้านผมโคตรก๋วยเตี๋ยวนะพี่อย่าลืมนะมีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นต้มเลือดหมูมีพัดพระถังตำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศพี่กินพระถังตำจังพี่อายุยืนหมื่นปี
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะนาวพิเศษ
ได้ครับแต่พี่ไม่รู้ใจน้องว่ากินเส้นอะไร
ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่มีแต่เมนูน่าทึ่งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ครับก็มาได้เลยเขาเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่มาทานร้านนี้วันนี้สำหรับ Made in Thailand ใครที่ชมเนี่ยนะครับ
จ้า
ห้าผู้โชคดีเท่านั้นเรามีคำถามมาถามคุณผู้ชมคำถามนั้นถามว่า
มีเมนูแปลก
ครับ
อะไรบ้างที่ร้านพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
ที่ร้านพี่ ใน อะไรมะม่วงส้มตำส้มตำมะม่วงเนี่ย
แน่ อย่าไปบอกที่อุบปากว่าเดี๋ยวไปจี้เลย
จำไม่ได้ โอ้ โหตั้งห้ารางวัลเลยนะไปแล้วดีกว่าลาแล้วละพี่ขอบคุณมากครับพี่ตุ้มขอบคุณครับขอให้รวยๆครับแหมี
ไป จ้าหวัดดีจ้า หวัดด ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ Made in Thailand
Made in Thailand